สวัสดีพี่น้องนะครับผม ท่านผู้ชม รับชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ พาพี่น้องมาเล่นแถวเมืองเลยครับวันนี้ ทีมงานเสี่ยนุครับ กำลังวิ่งดินครับ บ่อเดิมครับ บ่อลงมาครับ ลงมา รถมาเอาวันนี้ โซนเมืองเลยครับ บ่อดินก็จะประมาณนี้นะพี่น้อง ขึ้นไปข้างบนก่อนครับว่า วันนี้มีใครขับรถ วันนี้เสี่ยนุไม่อยู่นะครับ พาพี่น้องมาหาจอบเบิ่งผู้สาวขับรถครับพี่น้อง ผู้สาวขับแมคโครครับ โอ้โห ทางลงบ่อครับ ไม่ใช่ขึ้นบ่อนะ แมคโครครับ ใครขับน้อวันนี้เนี่ย ชับ <laughs> โอ้ น่าจะเป็นคุณพ่อครับ เป็นคนขับนะครับ โอ้ย ได้มาสูดบรรยากาศแถวเมืองเลยอีกแล้วครับวันนี้ บ่กล้าไปใกล้หรอกพี่น้อง เสียว ตรงนี้แหละ เอา มาชมที่บ่อดินครับ บรรยากาศสวยงามครับ ดีพ่อ <laughs> ฮะ ครับผม เสี่ยนุไปขับอยู่ไส ฮะ เว้าอยู่ คุยกันอยู่ว่าไปขับอยู่ทีมงานผู้ใดซั่นดอก
ให้ขับให้นายก
อ๋อ
เฮ็ดว่าซั่นไว้
ครับ บ่ฝากกันไปนี่บ่
บ้าน ฟากแดงมาสักฟากขอนแดงหรือฟากแดงนี่ละ
รถหลายบ่มื้อนี่
200 กว่ารถ
โอ้
หลายอยู่
เป็นตาย้านแท้ ฮะ บ่กล้า บ่ย้านมันพาพังติ
เออ ไปเด้อ หามันเต็ม
ฮะ
หามันโวย เบิ่งทางลงเหนียวมันสาดลงไป
เฮ้ย โอ้ เนาะ <laughs> ตาย้านคัก เอ้ย บ่สู้นำดอกจั่งซี้
ย้าน ย้าน
คิดบ่ พ่อคิดว่าย้าน
ย้านคือกัน
ฮะ
ตั้งท่าไว้ ที่ตักอะไรนี่
เออ
นี่ครับมันช่วย
<laughs> ตั้งท่าไว้ว่าติ
เออ
<laughs> ถ้ามันย่อย มันสินั่นอยู่เด้ แม่นบ่ มันสิเป็นแหงมายามายาอยู่แม่นบ่
โอ้ย มันสูงปานนี้ มันเป็นจังได๋ โอ้
โอ้ย บ่สู้ดอกผมพุ้นนะ คิดย้านเว้ย ยามรถเฮ็ดงานมันสะเทือนไปเด้ ฮะ
นี่
<laughs>
ม่วนเป็นมื้อนี้
มันต้องได้แบบนี้ ซื้อบ่อดิน
ฮะ
ซื้อบ่อดินต้องได้แบบนี้
นี่เราบ่เก่งด้านนี้
เออ
ในหัวน่ะ
เออ
ที่แรกเราก็มาขอเราว่าซั่น เราได้ให้ มันนี่เรารู้ได้ดี เราได้เปิด
เด้
เปิดแต่ว่าเราก็ซื้อรถด้วย
เด้
นี่ลูกบ่เฮ็ดให้ ซื้อรถมา ซื้อได้ 4 เดือน ซื้อรถ 1,450,000 มาขาย 1,050,000 ขาดทุน 400,000
อ๋อ
โอ้ย งามกว่าคันนี้
ครับ
งามกว่าคันนี้มาขายอะ
เอาตัก ตักครับ ตัก ฮะ โอ้ เสียว พี่น้องเอ้ย ต้องได้แบบนี้ครับ บ่อดิน มันถึงจะใช่ครับ บ่อดิน ต้องได้ถึงโน่นภูเขาแบบนี้ครับ ที่ดินแถวเมืองเลยครับ มีโฉนดพร้อมเรียบร้อยนะครับผม โอ้ เสียวเว้ยพี่น้อง เอาไหมแบบนี้ น่ากลัว <laughs> เข้าทีละสองคันเลย นี่ใครขับในคันนี้ครับ ผู้สาวขับรถไปทางใดเบิดมื้อนี้วะ สวัสดีครับ <laughs> หลายบ่หม่องลงมื้อนี้ ฮะ
30 รถนะครับ
30 รถ
ครับ มาแต่ใดครับเนี่ย
ได้ผู้ละจักเที่ยวแล้ว
โอ้ ได้เกือบ 10 แล้วครับ
10 แล้ว อ๋อ แล่นลงข่อยอย่างเดียวเนาะ
แม่น
<laughs> เออ รถดำทางนี้นี่ มีแต่เบรกดีอย่างเดียวแม่นบ่
แม่นครับ
ปล่อยลงเลย
เปลี่ยนที่
ฮะ เน้นทิฟฟี่อย่างเดียวครับ
ครับ
เพราะว่าการวิ่งเนี่ยครับ ลงอย่างเดียวครับ ไปนี่เข้าเมืองนี่ลงอย่างเดียวครับ ทีรีทีรีเลย สุดยอดครับ
บ่อหนึ่งครับ
ฮะ
เลยบ่
ไหน
บ่อหนึ่งอยู่บ้านนา
บ่
บ้านนาซ้ำเนี่ย
ผู้ใดตักอยู่หั่น
ผมเนี่ย
ฮะ
ผมเนี่ยครับ
ตักดินน่ะ
ครับ
อ๋อ
แมคโครฮ้าง เลยมาซื้อดินเขา
โอ้ แมคโครฮ้าง แมคโครเจ้าของฮ้าง
ครับ
รุ่นใดอยู่หั่น
ZX ZX1 ครับ
ZX-1
ครับ
ผู้สาวขับอยู่คันใดวะ
ลงไปเมื่อกี้นี่
ฮะ
คันเมื่อกี้บ่
คันเมื่อกี้เลย โอ้โห อันหนึ่งเขานะ เอาหน้าเข้าไปแล้วเนี่ย เอาหน้าไปใส่บ่ <laughs> คันนี้เอาหน้าใส่บ่ <laughs> มาเล่นกับทีมงานจังหวัดเลยครับ วันนี้ครับผม โอ้แต่ละ พื้นที่ครับผมแต่ละภูมิภาค ในบ้านเรานะครับ ก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปครับผม ในเรื่องของการทำงานนะครับ อย่างโซนเมืองเลยเราก็ จะมีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือ <laughs> บ่อดินเพิ่นโอ้ยงามครับพี่น้องนะ วิวทิวทัศน์ครับสวยมาก แล้วก็ขับนี่ครับ ส่วนมากบ่อดินนี่ไม่ใช่บ่อดินครับเป็นเนินดินครับ <laughs> ขับลงอย่างเดียว ลงจากภูเขาอย่างเดียวครับ ดิน ที่ได้ครับไม่ใช่หินครับมันเป็นดินครับ ภูเขาดินครับ ไม่ใช่ภูเขาหิน ค่อนข้างที่จะเสียวอย่างหนึ่งก็คือ เวลาอัน ย่ำตักไปหม่องเลาะใกล้ๆแล้วพี่น้องโอ้ยยัน เสียว คันนี้ ไม่ได้ทำอะไรครับคันนี้จอด คันนี้สงสัยเป็นคันของพ่อครับ ทีมงานครอบครัวครับ ทีมงานครอบครัวครับทีมงานนี้ อันนี้น่าจะขับ โอ้โน่นครับบ่อหนึ่ง บ่อนั้นเป็นแคทครับ สุดยอดจริงๆ PC 200ครับรุ่น7ครับ ของเสียนุครับ คนที่ขับก็คือ พ่อของเสียนุครับ เสียนุไปขับรถอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ขยันมากครับคนขยันนะครอบครัวนี้เนี่ย ทำงานทุกคนครับ รถตัวเองมีขับแต่ว่า ไปขับรับจ้างให้กับทีมงานอื่นนะครับเสียนุ แล้วก็ให้พ่อมาขับคันของตัวเองครับ คันนี้เป็น Dominator ครับ เยี่ยมจริงๆ F49J นะครับ ใส่ดินก็ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ใส่ดินเต็มแล้วครับ ต้องลงมาครับผม วิ่งลงครับ วิ่งลง วิ่งลง นี่ครับ ว้าย ลงไปครับ มันต้องได้อย่างนี้ครับ ซื้อบ่อดินเนี่ย แล้วราคามันก็ไม่แรงด้วยนะครับผม บ่อดินแถวนี้ หรือว่าจะแรงอยู่ <laughs> มาทำบ้านไว้บนนี้ดีไหม เนี่ย ขึ้นมาลำบากเนาะ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ เดี๋ยวชมคลิปหน้าต่อไปครับพี่น้อง เดี๋ยวพานั่งรถกับผู้สาวครับพี่น้อง คลิปต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ